โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ เสนอ Health Secretary เลขาสุขภาพ by Samitivej ศรีราชา
เพราะว่าความสุข คือสิ่งที่เราต้องการ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Health Secretary เลขาสุขภาพนะคะของโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาแอนอยู่มุมมุมหนึ่งภายในโรงพยาบาล Samitivej กำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าการบริโภคอาหารนะคะท่านผู้ชมจะต้องให้ความสำคัญและก็ใส่ใจในเรื่องของอาหารครบห้าหมู่ความสะอาดถูกหลักอนามัยและที่สำคัญต้องเลือกแล้วล่ะค่ะสำหรับสาวๆและคุณสุภาพบุรุษที่กลัวความอ้วนนะคะเพราะถ้าเป็นโรคอ้วนแล้วเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุกระทบไปถึงหลายๆอย่างเลยนะคะที่สำคัญเนี่ย ถ้ายังไม่มีโรงพยาบาลที่ดูแลเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะโปรดวางใจให้ Samitivej กับสถาบันความงามเป็นผู้ดูแลนะคะสถาบันความงามมีคำตอบให้คุณค่ะสอบถามได้ที่ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เปิดบริการที่ชั้น สี่ ของโรงพยาบาลค่ะวันนี้พิธีกรแต่ละช่วงมีอะไรน่าสนใจมานำเสนอไปติดตามชมกันและช่วงท้ายพบกันค่ะ
ทุกความเชี่ยวชาญคือมาตรฐานเดียวกัน โรงพยาบาล Samitivej พร้อมดูแลคุณและคนในครอบครัว ด้วยแพทย์เฉพาะทางและการบริการที่เอาใจใส่ Samitivej สุขุมวิท ศรีนครินทร์ และศรีราชา มาตรฐาน Samitivej มาตรฐานหนึ่งเดียวที่ให้คุณวางใจ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ Samitivej ศรีราชา วัน Samitivej Three Location
ช่วง Health Talk by Samitivej ศรีราชา
พบกันในช่วง Health Talk กับท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งนะคะกับอายุรแพทย์โรคมะเร็งและโรคเลือดประจำโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาขอแนะนำให้ท่านรู้จักนะคะคุณหมอสิริกจรแต่งแดนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะโรคมะเร็งค่ะเป็นโรคที่ท็อปฮิตแล้วก็หลายท่านเนี่ย ไม่ให้ความสำคัญกับการเขาเรียกว่าตรวจวินิจฉัยใช่ไหมคะหรือว่าการคัดกรองเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมารับรักษาแล้วเนี่ยก็พบว่าเป็นไปในระยะใกล้ๆจะสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณหมอจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการคัดกรองโรคมะเร็งก่อนอื่นอยากจะแนะนำก่อนว่าโรคมะเร็งคือโรคที่เป็นลักษณะไหนคะ
คือโรคมะเร็งเนี่ยนะคะคือกลุ่มอาการของโรคที่เกิดจากมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติของเซลล์ในร่างกาย
ค่ะ
คือปกติร่างกายเราเนี่ยจะสามารถควบคุม การเจริญเติบโตของเซลล์ได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เกิดมะเร็งขึ้นก็คือการที่เซลล์ไม่สามารถควบคุมให้เจริญเติบโตไปตามปกติได้
ค่ะ อืม
แล้วมีการเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
คือมะเร็งเนี่ยจะแบ่งหลักๆออกเป็นสอง สองอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็คือมะเร็งที่เป็นกับระบบทางเดินโลหิต
อืม
มะเร็งโรคเลือดนะคะที่พูดกันง่ายๆเพราะเราส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่ามะเร็งโรคเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับมะเร็งที่ไม่ใช่โรคเลือดก็คือมะเร็งที่เกิดตามอวัยวะต่างๆนะ
ค่ะ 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 อื
มะเร็งโรคเลือดที่เห็นกันบ่อยๆ เช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของมะเร็งที่ไม่ใช่โรคเลือดนะคะ ถ้าเกิดเซลล์เจริญเติบโตผิดปกติมากๆ เพิ่มจำนวนมากๆขึ้น ก็จะกลายเป็นก้อน
ค่ะ
ซึ่งก็แล้วแต่ว่ามะเร็งชนิดนั้นเป็นกับอวัยวะอะไรนะคะ
ค่ะ
เช่นที่เราเจอบ่อยๆ และพบบ่อยๆในประเทศไทยนะคะ สำหรับผู้หญิงก็จะเป็นมะเร็ง เต้านมอย่างเงี้ยนะคะก็จะคลำก้อนได้
อันดับหนึ่งเลยนะคะ
แล้วก็มะเร็งปากมดลูกค่ะแต่มะเร็งปากมดลูกเนื่องจากว่าเราไม่สามารถคลำก้อนได้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กระจายไปตามต่อมน้ำเหลืองนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะคลำมีเม็ดมีเลือดออกผิดปกตินะคะ
อืม ที่สังเกตได้นะคะท่านผู้ชม
ตรวจภายในพบเป็นก้อนหรือว่าเป็นแผลที่ปากมดลูก
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยแพทย์ช่วยในการตรวจภายในค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผู้ชายนะคะก็จะเป็นมะเร็งของปอดนะคะเนื่องจากปอดเราบางทีเราคลำไม่ได้
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มีการกระจายขึ้นมาที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยนะคะ เราอาจจะมีอาการไอมีไอเป็นเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าบางคนก็เสียงแหบได้ ทำไมถึงเสียงแหบก็คือการที่ก้อนเนี่ย
อืม
โตขึ้นในช่องอก แล้วเนื่องจากเส้นประสาทที่เลี้ยงกล่องเสียงเรามันจะมีการโค้งลงไปในช่องอกก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถึงจะโค้งขึ้นมาหากล่องเสียงก็จะมีเสียงแหบได้
เพราะฉะนั้นความสำคัญนะคะ หรือว่าความจำเป็นของการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งมีความสำคัญยังไงคะคุณหมอคะ
มะเร็งเนี่ยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราเจอตั้งแต่ระยะต้นๆ ก็จะสามารถให้การรักษา ได้ บางคนมีโอกาสที่จะหายขาดได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
การจะเจอช่วงแรกเนี่ยมักจะไม่ค่อยแสดงอาการอะไรให้เห็น แต่มักจะแสดงอาการอีกทีหนึ่งเมื่อเป็นเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
บางทีก้อนเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ยก็คลำไม่เจอได้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตรวจคัดกรองเนี่ยก็คือการที่จะทำให้เราสามารถเจอมะเร็งได้ตั้งแต่ต้นๆนะคะ และจะลดอัตราการเสียชีวิตของคนไข้ได้นะคะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้ที่เมืองไทยเราเองก็จะมีการตรวจคัดกรองนะคะ ก็คือตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ
อืม
ตรวจคัดกรอง มะเร็งต่อมลูกหมาก
ค่ะ
มะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วก็มะเร็งตับสำหรับคนที่อยู่ในภาวะกลุ่มเสี่ยงนะคะกลุ่มเสี่ยงของมะเร็งตับบางคนอาจจะสงสัยว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เป็น เป็นยังไงก็คือคนไข้ที่
อืม
เป็นพาหะของไวรัสตับอักเสบชนิดบี
ค่ะ
หรือซี
ค่ะ
และคนไข้ที่มีภาวะตับแข็งอยู่ไม่ว่าจะจากสาเหตุอะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นการตรวจคัดกรองนะคะ แต่คุณหมอบอกว่าทางที่ดีที่สุดของการก่อนมาตรวจคัดกรองคืออะไรคะคุณหมอ
จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนตอนนี้เริ่มเริ่มตื่นตัวมากขึ้น โดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นที่น่าภูมิใจมากว่าเราสามารถ ป้องกันภาวะเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ นั่นก็คือการหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคืองดงดสูบบุหรี่ อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะสามารถป้องกันโรคได้หลายชนิดตั้งแต่มะเร็งปอดนะคะแล้วก็มะเร็งของ
อ๋อค่ะ
หลอดอาหารมะเร็งของคอ
ค่ะ
หูคอและจมูกนะคะ
ค่ะ
คืออันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนช่วยกัน ไม่ว่าตัวหมอเองหรือว่าคุณแอนเองนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ทั่วๆประชาชนทั่วๆไปทุกท่านค่ะ
ท่านผู้ชมที่ชมรายการนะคะช่วยกันบอกต่อว่าการงดการสูบบุหรี่เนี่ยมันก็เป็นการยับยั้งหรือว่าไม่ให้กระทบไปสู่อวัยวะอื่นที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ในช่วงท้ายแล้วสำหรับคลินิกนะคะเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งคุณหมอมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะถึงการรักษาและการให้บริการเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะทางโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาเราก็มีคลินิกเฉพาะทางสำหรับโรคมะเร็งนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งโรคเลือดหรือว่ามะเร็งที่ไม่ใช่โรคเลือดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็พร้อมที่จะให้การ คำปรึกษาแล้วก็ตรวจคัดกรองนะคะ
ค่ะ
หรือบางท่าน ไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้สึกว่าอยากแบบเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะส่วนท่านที่มีอาการผิดปกติหรือว่าได้รับการวินิจฉัยมะเร็งแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะเราก็จะมีทีมแพทย์ในการรักษาแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปแล้วเราจะตายเลยไหมถ้าเป็นมะเร็งอันนี้มาปรึกษากับหมอก่อนได้นะคะอย่าเพิ่งตกใจไปเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
เดี๋ยวนี้วิทยาการในการรักษาก้าวหน้าขึ้นเยอะมาก
ค่ะ สำหรับโรคมะเร็งนะคะคุณหมอถ้ารู้ทันก็รักษาได้นะคะสอบถามได้ที่โรงพยาบาล
ค่ะ
Samitivej Sriracha วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอสิริขจรแต่งแดนนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคัดกรองโรคมะเร็งขอบคุณคุณหมอค่ะ และพบกับ Health Talk ในครั้งต่อไปนะคะท่านผู้ชม
รางวัลคุณภาพที่สุดแห่งความภูมิใจจากโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาลระดับสากล เจ ซี ไอ Joint Commission International Accreditation ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาล เอช เอ Hospital Accreditation รางวัล พี เอ็ม Award สองพันเก้า Prime Minister's Export Award รางวัลประกาศเกียรติคุณประเภทธุรกิจบริการส่งออกดีเด่น ประเภทธุรกิจบริการรักษาพยาบาล รางวัล เอช เอ็ม เอ Award สองพันเก้า ประเภทแคมเปญการตลาดโปรโมชั่นและประชาสัมพันธ์ดีเด่นประจำภูมิภาคเอเชีย โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา มาตรฐานคุณภาพระดับโลกแห่งแรกในภาคตะวันออก
ช่วง Health Care by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับหมอธรรมิกาค่ะ จิตแพทย์ประจำโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาในช่วง Health Care กันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหมอมีเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มีผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านนะคะ เคยไหมคะปัญหาของท่านในเรื่องของความจำนะคะ บางท่านอาจจะมีอาการหลงลืมเรื่องของวางสิ่งของเอาไว้แล้วก็หาไม่เจอ บางท่านก็อาจจะจำวันเวลาไม่ค่อยได้ และทุกๆท่านเคยสังเกตไหมคะว่าเอ๊ะเราจะทราบได้อย่างไรว่านี่คืออาการหลงลืมในคนสูงอายุทั่วไปหรือว่านี่คืออาการของโรคสมองเสื่อมนะคะคนที่มีอาการหลงลืมทั่วๆไปตามอายุเนี่ยนะคะก็จะเป็นครั้งคราวนะคะแล้วก็มักจะยังทำกิจวัตรประจำวันได้เป็นปกติแต่ในคนสูงอายุที่มีโรคสมองเสื่อมนั้นเนี่ยนะคะความจำของเขาเนี่ยจะสูญเสียไปโดยเฉพาะความจำใหม่ๆที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆไม่ว่าจะเป็นวันเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือน และคนที่มีโรคสมองเสื่อมนะคะเขามักจะสูญเสียการดำรงชีวิตประจำวันบางส่วนไปอย่างเช่นนะคะการทานข้าวอาบน้ำหรือว่าแต่งตัวเนี่ยจะไม่สามารถทำได้เรียบร้อยเหมือนเดิมคนที่มีโรคสมองเสื่อมจะมีปัญหาทางพฤติกรรมตามมาด้วยอย่างเช่นภาวะซึมเศร้านะคะอาการวิตกกังวลปัญหานอนไม่หลับหรือว่ามีอาการทางจิตอย่างเช่นระแวงประสาทหลอนแล้วก็หูแว่วได้ด้วยนะคะซึ่งการประเมินภาวะสมองเสื่อมนั้นเนี่ยก็ต้องพาผู้ป่วยนะคะมารับการประเมินสภาพจิตประเมินภาวะการเสื่อมของสมองและในบางรายนะคะอาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์ค่ะคลื่นไฟฟ้าสมองหรือว่าการทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะเพื่อที่จะดูเนื้อสมองว่ามีการเสื่อมถอยมากน้อยแค่ไหน วิธีการดูแลนะคะผู้สูงอายุที่มีภาวะหลงหลงลืมลืมหรือว่าภาวะสมองเสื่อมนะคะเราต้องหาสาเหตุให้พบก่อนนะคะว่าภาวะสมองเสื่อมนั้นเนี่ยเป็นสาเหตุจากความเสื่อมของร่างกายหรือว่ามีสาเหตุอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นนะคะมีก้อนเนื้อในสมองมีภาวะเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกหรือว่าภาวะที่เป็นพาร์กินสันนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่มีความสมองเสื่อมธรรมดาหรือว่าเป็นความเสื่อมจากวัยที่มากขึ้นการดูแลก็คงจะไม่แตกต่างกันนะคะก็คือว่าท่านเนี่ยต้องการทั้งความรักความเข้าใจแล้วก็กำลังใจจากลูกๆหลานๆนะคะวิธีการที่คุณจะสื่อสารกับท่านเนี่ยควรจะเป็นคำพูดที่สั้นกระชับนะคะเข้าใจง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องอธิบายยาวมากเกินไปเพราะว่าท่านจะมีความสามารถในการจดจำได้ค่อนข้างที่จะจำกัดและสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการพาผู้สูงอายุที่ท่านรักนะคะมาตรวจประเมินอาการหรือว่ารักษาโรคที่เกิดขึ้นจากความเสื่อมหรือความชราตรงนี้นะคะเรามีศูนย์สมองค่ะที่จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประเมินอาการไม่ว่าจะเป็นอาการทางกายและก็อาการทางจิตใจนะคะท่านสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในช่วง Health Care ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ชีวิตที่มีค่าของคุณอยู่ในความดูแลของเรา ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน สมิติเวชศรีราชา อี เอ็ม เอส and Trauma Center พร้อมดูแลคุณจากอุบัติเหตุทุกสถานการณ์ รวดเร็ว ฉับไว ปลอดภัย ด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ที่ครบครันได้มาตรฐาน เคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ทันที ด้วยรถพยาบาลระบบ จี พี เอส จึงไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญ เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน สมิติเวชศรีราชา บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทร ศูนย์ สาม แปด สาม สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
วันนี้ปัญหาเรื่องกระดูกและข้อของคุณจะหมดไป Bone and Joint Center ศูนย์รักษากระดูกและข้อ Samitivej ศรีราชา มาตรฐานคุณภาพระดับสากล ตอบทุกโจทย์ทุกการรักษากระดูกและข้อ โดยแพทย์ทีมผู้เชี่ยวชาญ และเครื่องมือการรักษาที่ครบครันทันสมัย จากศูนย์การดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุทางด้านกระดูกและข้อ ศูนย์ผ่าตัดข้อเข่าเทียม ข้อสะโพกเทียม และกระดูกสันหลัง ศูนย์การรักษาด้วยการส่องกล้องข้อเข่าและข้อไหล่ ศูนย์การรักษาอุบัติเหตุทางมือและอุบัติเหตุจากการทำงาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและเวชศาสตร์การกีฬา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์รักษากระดูกและข้อ โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ไขทุกข้อเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอบถามโทร ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ช่วง Health Sport by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่วง Health Sport นะครับสำหรับท่าออกกำลังกายวันนี้นะครับจะเป็นท่าสำหรับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อขานะครับกับการทรงตัวนะครับเราเริ่มด้วยการยืนตรงนะครับขาสองข้างครับยืนขนานกันนะครับลงน้ำหนักขาสองข้างให้เท่าๆกันนะครับหน้าท้องเกร็งเขม่วตลอดเวลานะครับไม่มีปล่อยนะครับเขม่วไว้หลังนะครับยืดให้ตรงครับกระดูกสันหลังยืดตรงยืดศีรษะขึ้นเพดานนะครับไหล่ปล่อยสบายๆครับมือจับที่เอวครับ ทรงตัวนะครับทิ้งน้ำหนักไปทางขาซ้ายครับขาขวาครับแตะด้านหน้า หายใจเข้าเพื่อเตรียมครับหายใจออกครับยกขาขวาขึ้นมาครับงอเก้าสิบองศา หายใจเข้าครับรักษาการทรงตัวให้ดีครับหายใจออกครับยกขึ้นมาครับ หายใจเข้าครับเหยียดตรงครับ หายใจออกครับยกขึ้นมาครับ ค้างไหมครับหายใจเข้าครับ หายใจออกครับวางขาลงครับ แล้วเปลี่ยนข้างครับ เหยียดขาออกมาครับขาซ้ายนะครับทิ้งหนักที่ขาขวาครับ หายใจเข้าเพื่อเตรียมครับ หายใจออกครับยกขาขึ้นมาครับงอเก้าสิบองศาครับหน้าท้องเกร็งเขม่วอยู่ไว้นะครับหายใจเข้าครับเหยียดตรงครับ หายใจออกครับยกขาขึ้นมาครับไหล่ปล่อยสบายๆไม่ห่อไหล่นะครับพยายามให้ตัวนิ่งที่สุดครับหายใจเข้าครับเหยียดตรงครับ หายใจออกครับยกขาขึ้นมาครับตัวให้นิ่งนะครับ ค้างไว้ครับหายใจเข้าครับ หายใจออกครับวางขาลงครับ รีแลกซ์ขาเล็กน้อยนะครับด้วยการสั่นสบายๆนะครับ เซตต่อไปครับทิ้งน้ำหนักที่ขาสองข้างนะครับขาขวาครับเหยียดตรงไปด้านหน้าครับ มือสองข้างครับชี้ขึ้นเหนือเพดานครับหน้าท้องเกร็งเขม่วครับหลังตรงหายใจเข้าเพื่อเตรียมครับ หายใจออกครับค่อยๆลดแขนลงมาครับขายกขึ้นมางอเก้าสิบองศา รักษาหลักการทรงตัวให้ดีครับหายใจเข้าครับยืดตัวตรงขึ้นมาครับ หายใจออกครับลดแขนลงมาครับ สวยครับหายใจเข้าครับ หน้าท้องยังเขมวไว้นะครับหายใจออกครับลดแขนและขายกขึ้นครับ ค้างไว้ครับหายใจเข้าครับ หายใจออกครับลดแขนและขาลงมาครับ รีแลกซ์ขาเล็กน้อยนะครับ ต่อไปครับทำฝั่งด้านตรงข้ามนะครับยืนลงหนักขาสองข้างครับขาซ้ายครับแตะมาด้านหน้าครับมือสองข้างครับยกขึ้นชี้ขึ้นเพดาน หายใจเข้าเพื่อเตรียมครับเขม่าหน้าท้อง หายใจออกครับค่อยๆลดแขนกับขายกขึ้นมาครับรักษาการทรงตัวให้ดีครับ หน้าท้องยังเขม่าอยู่นะครับหายใจเข้าครับยกครับยืดนะครับ หายใจออกครับลงมาช้าๆ หายใจเข้าครับยืดขึ้นครับ หายใจออกครับยกแขนและขาขึ้นมาครับ ค้างไว้ครับหายใจเข้าครับ หายใจออกครับค่อยๆลดแขนและขาลงครับ รีแลกซ์ขาเล็กน้อยครับด้วยการส่ายไปมา เอาละครับสำหรับท่าออกกำลังกายวันนี้นะครับเป็นท่าสำหรับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็ผู้ที่มีการทรงตัวไม่ค่อยดีนะครับให้ฝึกท่านี้นะครับถ้าคนที่ยกสูงแล้วลำบากนะครับให้ยกขึ้นมานิดเดียวพอนะครับยกมานิดเดียวนะครับฝึกน้อยๆก่อนช่วงแรกนะครับระยะต่อไปทำมากขึ้น ร่างกายจะปรับตัวทำให้ทำได้มากขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องการออกกำลังกายหรือการฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในช่วง Health Sport ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ฝากไว้ช่วงท้ายค่ะกับโปรแกรมนะคะประกันราคา หกสิบ รายการการผ่าตัดที่ทุกท่านสามารถผ่าตัดที่การันตีราคานะคะ หกสิบ รายการนี้สอบถามได้เช่นเดียวกันที่โรงพยาบาล Samitivej Sriracha หรือที่แผนก ซี เอฟ ซี ของโรงพยาบาลนะคะอย่าลืมนะคะว่า ดับเบิลยู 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 ดอท Samitivej Hospitals ดอท คอม ทำให้คุณและ Samitivej Sriracha แคบลงนะคะใกล้ชิดกันมากขึ้นสามารถเยี่ยมชมได้นะคะและสอบถามได้ที่ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เรื่องสุขภาพเราดูแลรักษาได้ไม่ใช่เรื่องยากที่โรงพยาบาล Samitivej Sriracha Samitivej Sriracha Samitivej ใกล้บ้านคุณนะคะช่วงท้ายนี้อย่าลืมนะคะว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญหาซื้อไม่ได้อยู่ที่การดูแลของทุกท่านเองแต่ถ้าเกิดเจ็บป่วยไม่สบายให้ Samitivej Sriracha เป็นโรงพยาบาลที่ดูแลสุขภาพของคุณนะคะพบกับ Health Secretary ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อีกหน่อย ให้เส้นสายยืดก็พอ พ่อแม่ชวนลูกมา คุณยายชวนคุณตา มาเพื่อรักษา สุขภาพไง